เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะบริษัทเสกสรรฟิล์มค่ายภาพยนตร์น้องใหม่ป้ายแดงที่ดังไกลไปถึงประเทศจีน ของ CEO สาวสวยคนเก่งนะคะคุณนุ้ยสุวิมลและยังเป็นผู้บริหารของบริษัท มาร์เซลล่า ออฟฟิเชียล ผู้ผลิตเครื่องดื่มมี เอนเนอร์จี้ดริงก์ นะคะพลังที่เราเลือกได้ ได้ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปีนะคะ Asia Top Award 2023 ถึง 2 รางวัล โดยบริษัทเสกสรรฟิล์มนะคะได้รับรางวัล Best Culture Exchange Film Production Company และบริษัท Marcella Official นะคะได้รับรางวัล Best Product of the Year ณ หอประชุมกองทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพโดยมีคุณนุ้ยสุวิมลนะคะพร้อมด้วยคุณเอ๊ะ ณัฐวุฒิผู้กำกับภาพยนตร์ Merry Me แล้วก็ภาพยนตร์กำปั้นเดือด พร้อมด้วยนักแสดงนำนะคะอย่างสาวเปียโนแล้วก็หนุ่มอาซุนสมแพงนะคะเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
Hello，大家好，我叫陈，来自老挝，老挝先生首届冠军。
สวัสดีค่ะเปียโนสรัลพรนะคะ
สวัสดีครับผมเอ๊ะณัฐวุฒิสุทธิประเสริฐนะครับเป็นผู้กำกับครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติกับ บริษัทเสกสรรฟิล์มนะครับที่ได้รับรางวัล ครั้งยิ่งใหญ่ ระดับ อาเซียนเนาะ ก็รู้สึกภูมิใจกับ บริษัทแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคน แน่นอนครับตอนนี้กำลังเตรียมงานภาพยนตร์ไทยจีนอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่อง
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับมวยไทย ครับเป็นศิลปะมวยกังฟูแล้วก็มวยไทยนะครับ ชื่อเรื่อง Belly Fit ครับ
对我来说是一件跟这个导演、跟公司对我来说是一件很有挑战性的。然后最近刚好要去北京，北京拍一部电影，对。
มีแน่นอนครับก็มีดาราจีนแล้วก็
ดาราไทย
ดาราไทยนะครับผสมกัน
ค่ะสำหรับเรื่องที่ผ่านมานะคะโนได้ รับบทเป็นตัวหลักค่ะเป็นนางเอกของเรื่องที่มีพี่เอะนะคะเป็นผู้กำกับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถค่ะ ใช่ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าพระเอกของเราเป็นคนจีนด้วยค่ะ
ฝากภาพยนตร์นะครับส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับที่ทำโปรเจกต์ร่วมกันแบบนี้นะครับมีนักแสดงทั้งต่างชาติแล้วก็นักแสดงไทยนะครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริมอีกช่องทางหนึ่งของประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับก็อยากจะทำโปรเจกต์แบบนี้ดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คาดหวังให้มี ผู้ชมเนาะผู้ชม
ครับ
สนับสนุนภาพยนตร์แบบนี้แนวนี้นะครับ แนวเกี่ยวกับวัฒนธรรม ศิลปะการต่อสู้หรืออะไรเงี้ยครับ
ยังไงนะคะหนูก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนแล้วก็ทีมกำกับเองแล้วก็ทีมต่างชาติที่จะเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้นะคะ อยากฝากทุกคนเปิดใจดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สุดท้ายก็อยากขอบใจทางครูเอเนาะผู้กำกับแล้วก็ค่ายเสกสรรฟิล์มที่เฮ็ดให้น้องมาฮอดจุดนี้ได้และก็สามารถที่ว่าไปถ่ายหนังอยู่จีนได้เนาะอยู่นครปักกิ่งของจีน และก็อยากฝากแฟนคลับว่าในไวๆนี้สิมีหนังมาฝากแน่นอนอยู่ที่ปักกิ่งขอบใจทุกคนเด้อที่ติดตามมาส่วนเด้อขอบใจ